เออสวัสดีครับนะ
สมมุติว่ามีใครมาทำร้ายหรือทำอันตรายก็สามารถชาร์จตัวไปได้เลย
เออสาตัวได้เลย มีเบิดในตอนนั้นน่ะ
เออ
เออเว้าบัดคือเท่าใด ครับพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี เว้าบัดคือเท่าใดเออวางกำลังพลไว้หมดแล้วเรียบร้อยอย่างงั้นอย่างนี้ มันไปสิไปเฮ็ดหยังครับพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ
อุ้ยแต่ว่าอันที่หนัก
อืม
หนักเลยนะมีแอบอ้างเบื้องสูงเลยนะ
นะ นะก็มีแอบอ้างเมืองสูงอีกบัดนี้
อืม มีหอดแอบอ้างหอดเบื้องบนเบื้องสูงน้ำเด้อ
เออ แอบอ้างเบื้องสูงอีกได้บัดนี้ครับ
ว่าเป็น จังสันจังสี่เออองค์หลอกองครักษ์นั่นนี่มาเออ
อืม ว่าว่า อ่าว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
มีหมด
ว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินส่งลงมาอีกไปแอบอ้างเบื้องสูงอีกได้บ่แม่นพอด้ามพอดีได้ครับ ก็คือแนวนี้แหละครับ ไปไปเว้าหลังไมค์บัดเสื้อแล้วครับบัดนี้เออ คนก็แฮงสงสัยอันสงสารพ่อพระเอกแม่นางเอกเข้าไปอีกแฮงล่ะครับบัดนี้โอ้ยก็กัด
คันสิให้ซอยนี่จะเอาเท่าใดจังสันจังสี่ละได้บาทนี่เนาะแม่นบ่เออซอยแน่ซอยพ่อพระเอกแม่นางเอกแน่จะ
อืมนะ เออบัดนี้ครับก็ก็เลย เกาหัวยอกๆเข้าไปเลยแหละบัดนี้ มันคือเป็นจั่งซี้ก็ว่าพี่น้องเอฟ
เฮาได้ยิน พอเฮาได้ยินเรื่องเฮาก็เอาหยังวะมาแต่ไสวะเออ
ซี โอ้ยตายเลยก็ก็เกาหัวยอกๆเลยจำพอเนาะก็ว่าเนาะมันจัก
<laughs> ก็งง
หลายลำเนี่ยมันหลายๆเจ้าสี่เจ้าห้าเจ้าเข้าไปอีกบัดนี้เกาหัวเข้าไปอีกเลย มันก็เป็นจั่งซั้น เออพี่นี่บัดนี้ครับก็เลยเกาหัวยอกๆเลย โอ้มันเป็นจั่งซี้ก็ว่าได้ไม่ว่าหลังบ้านก็อีกแบบนึงเนาะ ก็ผมวางกำลังพลไว้หมดแล้วมันเตรียมชาติเลยอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงพ่อ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสั่งการลงมาแล้วไปแอบอ้างเบื้องสูงอีกทีนี้ เออพี่น้องเอ้ย แหม เขาก็กินง่ายกินได้แท้ก็ว่าเนาะ
คนเชื่อก็เชื่อเชื่อเด้
เขาก็บ่ได้อายปากเขาบ่แม่นเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เขาบ่ได้อายปากเขาบ่แม่นเลยโอ้แน่นอนนะครับพี่น้องเอ้ย
เขาบ่คิดได้ว่าสักมื้อเขาคนสิจับได้หรืออิหยังมันสิบ่
จับได้เขาก็เสย
เออบ่บ่บ่อยากอายเลยนะแหม
บ่ได้
อือ
เสยเลยมันยังเกิดขึ้นนี่นะครับพี่น้องแน่นอนได้ ยอม มืออาชีพอีหลีได้ครับ <laughs> บ่แม่นมืออาชีพเฮ็ดบ่ได้ดอกก็ว่าได้คือเฮาเจ้าก่อนมันมันน่าอายครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮ็ดบ่ได้แบบนั้นเนาะ อืม
แม่แม่มสวัสดีจ้า
ฮะ
สาวกะเลิง
โอ้แม่แหม่มบอกสวัสดีครับพี่นี่สวัสดีครับนะ เออไม่ได้ฟังช่างตั้ม อ่าเข้าออกครับผมขอบพระคุณมากพี่นี่นะ มันบ่เป็นจักเทื่อมันก็เป็นตาขำแต่ใดน่ะมันก็ มันก็เอาถ้าว่าอัน เอฟ ซี เนาะเพิ่นได้คุยหลังบงหลังบ้านแล้วบัดนี้บัดแฮงแล้วครับบัดนี้แฮงเนาะแฮงสิเว้าหนักกว่าหั้นอีกบัดนี้ อืมก็เลยมันเริ่มเป็นที่ไปที่มาอีก อืมก็เดี๋ยวก็อีนากาว่าอะไรไปจะได้มันกูถามไปปะนี่
ค่ะ
มือสุดท้ายปะนี่ได้ได้ว่าซอจะมาเป็นพยานให้กับพ่อไปอีกปะนี่ มันตายแล้วปรปกากาปะนี่โว้ย วันนี้วันคบกันปัดใกล้ปะนี่ครับปะนี่เอา ฟ้องร้องกันแล้วนั่นมันบาปกรรมเวรไงทีนี้ บาปกรรมเวรแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็มึนเหมือนกันนี่นี่หาแดกหากินกับอะไรครับทีนี้ มันเคยได้กินไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม มันมาในรูปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหมากหัวลูกนิมิต ยีหน้ากากด้วยทีนี้ในนิทานเรื่องนี้เห็นไหมล่ะ อย่าไปเสือคน เอฟ ซี เอ้ย อืม
อืม
แม่นที่เราว่าสงสารสงสารก็ได้อย่าไปเสือ
ลูกคุณหนู
ลูกทุนหนูจังสั้นจังซี่โอ้ยลูกคนนี้ติ
พ่อ พ่ออัยการ ก็เลยประกล้าศเปิดหน้า
อืม ว่าเพื่อนหมอเพลงหมอลำขึ้นมานี่ว้ายครับพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี หีฟงดงฟงดงหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หีหมอฟงดงหมดเต้นนั่นนะ อืมบ่เป็นธรรมดาได้ อืม มันเป็นยังไงล่ะทีนี้ เห็นบ่
แล้วทุกอย่างมันจะค่อยค่อยไอ้นี่
มามันจะ
ความจริงมันจะปรากฏเนี่ยเนาะแต่เห็นไหมแต่ละเรื่องแล้วทุกวันนี้มาความจริงกำลังจะปรากฏเพราะอะไรเพราะแตกคอกัน
มันจะ อืม มาแตกคอกันแล้วมันก็จะออกความจริงมาพูดหมดแล้วมาถามเรื่องเสาฟงเสาไฟกันแล้วทีนี้ อ้าวเสาไฟแล้วครับตอนนี้ก็ร้อนดากร้อนด้นแล้วทีนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง อืม เพราะอะไรเพราะมันรู้จักกันอยู่แล้วพวกนี้ โอ้มันกินด้วยกันไงครับพี่น้อง โอ้ผมไม่เกี่ยวนะครับอย่าเอาผมมายุ่งนะครับนะผมไม่รู้เรื่องกับคุณนะครับนะมีปัญหาก็คุยกันนะครับผมไม่ขอยุ่งนะครับนะ เอออย่าเอาผมมายุ่งอย่าผมมาเกี่ยวนะ อย่าบรรลัยบรรเลยกับผมนะบรรลัยลงบรรลัยลักบอกจะเขียนผิดเขียนผิดเขียนถูกนะ จะเอารูปผมไปลงนะผมไม่ยอมนะ <coughs> เอาละครับพี่น้อง
ไม่อนุญาตนะฮะ
อ่าผมไม่ยอมนะฮะนะ <laughs> ถ้าเมียผมรู้ผมตายเลยนะฮะนะ อืมเมียผมไม่นอนด้วยนะครับแบบนี้นะฮะนะ เอาแล้วครับทำไมถึงร้อนตัวล่ะ นะถ้าไม่ได้เซิงเขานะเออ มีอะไรหรือเปล่าพิมพ์ผิดหรือเปล่าหรือไม่ได้พิมพ์ผิดเอาละครับงานนี้ หรือจงใจหรือเปล่าไม่รู้นะ ฮะ อ่าหัวลูกนิมิตก็อะไรเข้าข้างอีหน้ากากไง ด่ากันแล้วครับจัดกันแล้วทีนี้เอาเลยมึง กูพูดแล้วไม่วิ่งผิดมันไม่นาน เดี๋ยวก็อีหยวกเน่าก็ด่ามึงทีนี้ ถ้ามึงพลาดมาไหนปุ๊บมึงออกมาพูดมันออกมาพูดแน่นอน เอาล่ะครับแน่นอนล่ะ ด่าก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะมึงได้เงินไปแล้วใช่ไหมล่ะอ่า <laughs> อ่ารอดูครับนี่ชั้นต้นนี่เอารอดู นะเดี๋ยวมันออกมาให้แม่มันด่าเองมันจะมาพูดให้แม่มันฟังเลยทีนี้ แม่มันเกลียดเข้าไส้อยู่แล้วบอกโซตีนนี่ อืมเกลียดเข้าไส้อยู่แล้ว เดี๋ยวถ้ามึงราบคาบใน ชั้นต้นนี่มึงเอ้ยกูบอกไว้เลย กูบอกไว้เลยนะ อ่า อ่าคุณหนูอะไรคุณหนูกินอึ่ง มันจะมันจะอะไรครับมันจะพูดว่าเออมันรู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้ มันเป็นแผนการของเขาไงครับพี่น้องสอพิสิทธิ์สวัสดีครับ มันเป็นแผนการของเขาไงครับมันทำให้คนหลงเชื่อ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี คนก็เชื่อแหละบัดนี้ มันยิ่งด้านใจได้ใจแหละทีนี้ เห็นไหมครับ
เสื้อซื่อๆบ่พอผัดเสื้อผัดสนับสนุนให้เงิน
สนับสนุนอีกเงินไปได้บัดนี้พี่น้องกันยามแล้วบัดนี้ตัวไปเต็กแล้วบัดนี้
อืม
มันบ่ได้เข้าบัญชีมันเด้อลั่นเพชรลั่นทองผู้เด้อ เห็นบ่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อ
มีบัญชีมานะจ้า
มาแต่ตัวกับขนบ่ว่าแต่เป็นรถแล้วก็พวกนึงพู้นแล้ว มันว่าเขาสงสารนั่นน่ะ คนบ่แม่นพอด้ามผู้ดียังกล้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอ้าสักหน่อยไห้สักหน่อยหัวก็ยังเฮ็ดได้โอ้ข่อยก็เงือดหลาย
เออ ว่าว่า เอฟ ซี ให้บัดนี้หันไปหาผัวยิ้มใส่อันนี้เห็นกับตาเลย ผัวใส่ กันกัดเพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี แม่สุดเนาะว่า บ่แม่นคนพอด้ามผู้ดีได้ยังกล้ามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่พอ บ่แม่นพอด้ามผู้ดีได ก็จะหมู่เฮาเจ้าข่อยเฮาสิกล้าไปบ่บ่บ่กล้าไป
ออกหน้าไล่นี่ให้กึกๆอยู่นี่
น่ะบัดนี้บ่หัวเสยกับผัว โอ้ก็ว่าเนาะพูดเลยเนาะเป็นเด้อเนาะว่าเขาเนาะแน่นอนเด้อเนาะเป็นเด้อเนาะว่าเฮ็ดเป็นคักเด้อเนาะอีหลีได้ครับพี่น้องเอ้ย อืมเป็นได้ได อืม
มันวงการนี่โอ้เห็นอีหยังมาหลายอีหลี
อืม ครับผม